นี่ครับเป็นบรรยากาศของบ่อนะครับ บรรยากาศก็ เย็นสบาย ครับวันนี้ โล่งเลยไม่มีใครสักคนเลย นะครับ น่าจะมีทั้งบ่อนี้2 คน เนาะ
ครับผมนวัดครับคนสายแก้วครับ นี่มาครับลอกหมาปลาครับพันอาชิโน่ครับคนเม็ดหน่อยคนโรงงาน
ก็ไม่
อะไรแบบนี้นะครับ ช่วงนี้โควิดครับไปไหนมาได้ได้ลงแต่บ่อครับ ครับผม เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ ไปเป็ดกันครับ
ครับผม จะอยู่หรือเปล่าครับจะอยู่หรือเปล่าครับนวัดครับ จะได้ไหมครับตัวแรกของเรา ได้ไหมครับได้ไหม อยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ปลา
จะได้ตัวครับ
ปนิน
มาแล้วครับแต้มแรกของเราครับ
สวยๆอยู่
แต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้วครับมาแล้วโอ้โห พอได้ตัวครับพอได้ตัวครับแต้มแรกครับโอ้ยหลุดนะครับโอ้โห
ว่าครับ
หลุดได้ไงครับนวัด ครับตัวเมื่อกี้แห้วไปแล้วครับหนึ่งตัว นี่เริ่มลงเบ็ดใหม่ครับผม สำหรับนวัดสาแก้วครับ เอาแล้วครับนะ ตัวนี้เจอของนวัดครับตัวนี้เอาแล้วครับ ดูครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า จะอยู่ไหมครับจะอยู่ไหม ตัวแรกหลุดไปแล้วครับ ดูว่าตัวนี้จะเป็นยังไง
ใหญ่แล้วนี่ยังไม่ขึ้นน้ำเลยนี่ดูดิกำลังวนมา
มาแล้วครับแต้มแรกของเรา
โอ้โหปลาหมอ
โอ้ ปลาหมอปลาหายากนวัดโชว์นะครับ
ปลาหมอปลาหมอปลาหมอกินลำลำเลย Okay. ประมาณ
นี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ
เก็บ
เอาครับเอาครับลงครับ ครับตัวที่สอง ตัวที่สองของนวัดครับ เห็นไหมครับ ครับอยู่ครับตัวนี้อยู่ครับ ปลาตะเพียนปลาตะเพียน ดึงครับ
แบบดีแล้วมันใหม่แล้ว
ถูกเรือไหมครับ
แต้มที่สองครับ
ครับ แต้มที่สองครับผม
หวานหวานครับหวานหวาน บอกว่า มัดใหม่อยู่ในหม้ออะ ลาบลาบ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยแล้ว
นะครับ
ลงกระชังก่อนครับลงกระชังก่อนเก็บแต้มครับเก็บแต้ม ครับผม เต็มแรกครับผม ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ หลุดครับหลุด ปลายังไม่ตายครับ
ตามปุ๊บปลาไม่เหยียบขันเบ็ดนี่โบ๊ะทีเดียว
ครับผม ตะเพียนไซส์สวยครับ
แต่มีเป็น แสดงเป็นคนให้ใช้ ตึกเขาว่าลูกใหญ่ เหยื่อตกปุ๊บแตกปักอัดเลย เดี๋ยวดูว่าคือแบบปล่อยของแสดงว่าไม่มีปลาน้อยแล้ว เอ้ยช่วง เมื่อกี้มันไกล พี่ไปตีริมฝั่งซ้าย ซ้ายแบบแรก อยู่หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็น
อยู่ครับของนาวัดครับ
เอาหมอ คนหลอนที่จังเลย แต้มที่สามครับ ปลาเข็งบ้านเขาแบบ ปลาเข็งกินทำ ตีไปไกลอย่างนี้ กูว่าตีไปไกลแล้วกูรู้สึกว่าใกล้ป่า มันมีแบบนี่แหละแม่งกันนี่แหละกูดูเลย ต้มก้นอย่างนี้ มันเดือดกัน ตีไกลพอได้เลยมันตีไกลไป อย่างนี้ เมื่อกี้มันเกือบชิดฝั่งมึง มาลุ้นกันครับ มันมูมัน โอ้ เพี้ยนใส่
สวยครับ
โล ใส่โลเลยครับ
อ้าวเปิดแล้ว
ปลาอะไรวะ ปลาดุกตัวดำปีเลย ปลาไอ้นี่ปลา ไอ้ปลาตะเพียนที่เราขึ้นน้ำ หัวปลาไม้ อ๋อ ไหนเจ้า ไม่แต้มครับ ปลาตะเพียนหน่อย พอได้ลาบแดง หางที่เราครับ ต้มเค็มจ้ะเคยกินมัน แซ่บนะต้มทั้งเจ็ด
บ่ายสองครับ บ่ายสองครึ่งเลย ปลายังเงียบครับ ปลาไม่กินเหยื่อครับ คนนอนรอเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สบายสบาย ตอนนี้ก็ บ่ายสอง คันเบ็ดนิ่ง นะครับ
ดูดิดูดิ ปลากิเดนครับ เมียครับสุดยอดเลยเมียเขา ในทุกบาท ไม่ได้กินหรอก ไปกันเดียว นี่อยู่ว่าเป็นตัวที่ ป่วยเยอะนอกป่วย จับมาด้วย นี่ครับที่เด็ด ปลากิเด็ด เนี่ยดีดี แจ๋ว ปลากิเด็ด มันเท่ไหม ไม่หรอกครับ แต้มเที่ยวใดบ่ฮู้ แต่มื้อนี้มีแต่ปลาแปลกๆ มาแล้วครับ ขึ้นน้ำมาแล้ว ปลานิลใหญ่หรือเปล่าครับ ปลานิลใหญ่ครับ ปากแดงแย้มเลยครับ ตาพลาสติกด้วยครับ ตัวนี้สวย ปากแดง สวยเลย ไปแล้วนะ ตกใจ ได้สวย
หลุดทั้งวันครับวันนี้
บ้าน
เตรียมตัวกลับบ้าน
นี่เนาะครับ วิถีชีวิตคนเฮาจากบ้านมา กะช่วงนี้โควิดเนาะครับเนาะ มันกะลำบากแน่ ไปไสก็บ่ค่อยได้ ช่วงนี้ก็ได้ลงบ่อ หาอยู่หากินครับ ตลาดก็เสี่ยง ในบ่อถามว่าเสี่ยงบ่ ก็เสี่ยงอยู่ครับ แต่วันธรรมดาจั่งซี้ก็บ่มีคนนะครับ เฮาก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ครับ มาเบิ่งผลงานครับบัดนี้ ก่อนกลับบ้าน มื้อนี้สิหมู่คือจ่า คือสิบ่ได้กินแลง คือสิแห้ว ครับ ผลงาน โรงงานครับ ยามแลง ก็หาเลี้ยงชีพครับ ตามวิถีคนมาเฮ็ดงานเนาะครับ ต่างแดน จากบ้านมา พอหากินได้ก็หาครับ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้ครับ มันตกปลาครับ ของในน้ำ มื้อหมาน มื้อบ่หมาน
ครับผม
ครับผม มื้อนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวติดตามกดไลค์ครับ
ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ